LadyBanna
สวัสดีค่ะ ช่องพี่แรมมี่ LadyBanna ค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์ต้นลิ้นมังกรแคระค่ะ นี่ก็คือต้นลิ้นมังกรแคระที่เรานำมาจากหลังบ้านนะคะต้นนี้จะโทรมๆค่ะ เราจะทำต้นโทรมๆเนี่ยให้เขาดูดีมีราคาขึ้นค่ะ พอดีพี่แรมไปดูที่เขาขายที่ร้านขาย วัสดุการเกษตรแล้วก็ขายต้นไม้ค่ะ เขาจะขายต้นลิ้นมังกรแคระเนี่ยอยู่ที่ราคาขั้นต่ำ100 บาทค่ะ ก็เลยมีความคิดว่าจะมาปรับปรุงลิ้นมังกรของตัวเองเนี่ยให้ดูดีแล้วก็ให้มีราคาขึ้นค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ วัสดุที่เราจะนำมาทำวันนี้นะคะ ก็จะมีดิน มีไข่ มีน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีกระถางที่เราซื้อมาจากร้าน 20 บาทค่ะ อันนี้เขาจะขายอยู่ที่ราคาใบละ 15 บาทค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ และนี่ก็คือแกลบดำค่ะ อันนี้เป็นถุงที่เราเคยใช้ผ่านการปลูกต้นไม้มาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเทใส่เลย ค่ะ เราก็จะ ได้ดินได้แกลบที่ดำค่ะ สุดท้ายนะคะ นี่ก็คือถ่านค่ะ ถ่านนี้จะดีมากเลยนะ ใช้ในการผสมดินคลุกเคล้ากันเนี่ยจะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าถ่านเนี่ยเขาจะมีรูพรุนค่ะ เขาจะมีจุลินทรีย์เล็กๆนะคะ ที่ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเติบโตได้รวดเร็วค่ะ เราจะนำถ่านมาทุบให้ละเอียดนะคะ จะนำไปทุบหรือว่าจะนำไปตำให้ละเอียดก็ได้นะ ค่ะ เราก็นำถุงพลาสติกมาค่ะ แล้วเราก็จะทุบ ถ่านให้ละเอียดค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ภาชนะ เลยค่ะ เราก็จะได้ถ่านที่ละเอียดนะคะ อันไหนไม่ละเอียดเราก็เก็บออกนะ ค่ะ ก็จะได้ถ่านมาผสมกับดินค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำครก มาตำเปลือกไข่มีประโยชน์ค่ะ สามารถนำมาใช้กับพืชได้ทุกอย่างนะคะ ทำให้พืชของเราโตเร็วแข็งแรงค่ะ แล้วก็ช่วยเรื่องของการป้องกันมดแมลงได้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เทลงใส่กะละมังใบเล็กเลยค่ะ เปลือกไข่ก็ใช้ประมาณ 4-5 ใบก็ได้นะ ถ้ามีเยอะก็ใส่เยอะ น้อยก็ใส่น้อยค่ะ แล้วก็จะชงให้เข้ากันค่ะ ถ้าเราไม่มีดินปลูกนะคะ เราก็สามารถนำดินข้างบ้านมาผสมกับอัตราส่วนที่พี่แรมแนะนำไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีถ่าน มีแกลบดำ มีเปลือกไข่ค่ะ ถ้าไม่มีถ่านก็สามารถใช้แกลบดำก็ได้นะ หรือว่าถ้าไม่มีจริงๆนะคะ ก็วิ่งไปซื้อที่ร้านขายวัสดุการเกษตรได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปรุงดินก่อนปลูกค่ะ การปรุงดินก่อนปลูกเนี่ย จะทำให้ต้นไม้ของเรางามเร็วค่ะ แล้วก็ดินก็จะได้ร่วนซุยดีนะคะ แล้วก็จะได้มีธาตุอาหารสารอาหารที่หลากหลายขึ้นค่ะ จะส่งผลให้พืชของเราโตเร็ว ใบสวยต้นสวยค่ะ แล้วก็ปราศจากโรคด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำมาใส่กระถางค่ะ กระถางนี้น่ารักมากเลยค่ะ ซื้อมาราคา 15 บาทจากร้านทุกอย่าง 20 บาทค่ะ ใส่ดินลงไปค่ะ เล็กน้อยก่อนนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของพี่แรมค่ะ ปกติพี่แรมจะหยุดวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าพี่แรมรับราชการค่ะ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นวันที่พี่แรมมีความสุขค่ะ เพราะว่าจะได้นั่งอยู่หน้ากล้องเนาะ ก็จะได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมให้ชมด้วยกัน ได้ดูด้วยกันนะคะ ว่าแต่ละวันพี่แรมทำอะไรบ้าง ปลูกอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีความสุขเล็กๆ ทำสวนหลังบ้านบ้าง หน้าบ้านบ้างค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ก็จะใส่กระถางไว้ทุกกระถางก่อนค่ะ นี่กระถางใบนี้สีเขียวน่ารักค่ะ สีเขียวสดใสค่ะ แล้วก็ตักใส่ลงไปเลยค่ะ กระถางนี้ก็สามารถหาซื้อได้ใน Lazada ก็มีนะคะ ใน Shopee ก็มีค่ะ แต่ที่แถวบ้านเราเนี่ยเขาจะขายราคาประมาณกระถางละ 15 บาทค่ะ กระถางปลูกเราก็เตรียมเสร็จแล้วนะคะ เราได้4กระถางค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาคัดแยกต้นพันธุ์ของต้นลิ้นมังกรแคระค่ะ เราก็จะดึงออกจากกระถางนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ เราก็ปลูกมาหลายปีแล้วนะ ต้นลิ้นมังกรแคระเนี่ยค่ะ เขาจะปลูกง่ายแล้วก็ดูแลไม่ยากค่ะ แล้วก็โตไวค่ะเพื่อนๆคะ ข้างในนี่มีไข่หอยทากเยอะเลยเห็นไหม นี่ค่ะ หอยทากมาแอบไข่ใส่นี่ค่ะ เราจะนำไปตากแดดค่ะ ให้ไข่หอยทากมีฝ่อค่ะ ค่ะ อันนี้ปลูกง่ายค่ะ โดยการแยกกอไปปลูกค่ะ แล้วก็ใบของเขาก็สามารถนำไปปักชำได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะเด็ดออกไป แล้วก็ จะตัด เอาส่วนที่เป็นรากนี้ออกนิดนึง เอาไข่ของหอยทากออกนิดนึงค่ะ ตัดตกแต่งให้สวยงาม สำหรับใบไหนที่ไม่สวยเราก็จะดึงออกค่ะ เราก็จะเหลือให้เฉพาะใบที่สวยๆค่ะ อันนี้จะใบสวยนะ นี่ค่ะ สำหรับใบด้านล่างถ้าเราไม่เอาเราก็ดึงออกได้นะ นี่ค่ะ เราสามารถนำไปปักชำได้ ตัดแต่งให้สวยงามค่ะ นี่ได้1ต้นแล้วนะคะ วางไว้ในกระถางก่อน ต้นที่2เราก็จะมาดูนะว่าสวยไหม ก็จะดึงออกก่อนค่ะ ดึงเปลือกดึงใบออกก่อนนะคะ แล้วก็จะตัด รากออกค่ะ ถ้าใบไม่สวยเราก็จะใช้กรรไกร สไลด์ตัดแบบโค้งๆเข้าไปให้เขาสวยๆค่ะ นี้ก็ดึงออกค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แล้วสวยๆแล้วค่ะ อันไหนที่รกรุงรังหน่อยเราก็ดึงออกค่ะ อันที่สองก็ได้แล้วนี่ค่ะ ต้นหนึ่งนะคะ ก็สามารถขยายได้หลายกระถางเลยนะ โอ้โห อันนี้ แค่กระถางเดียวนะคะ สามารถนำไปปลูกได้เยอะเลย อุ้ย เมื่อกี้เห็น เหมือนจะเป็นตัวตะขาบนะคะ เล็กๆ ใช่แล้ว นี่ค่ะ โอ้ จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ เดสมอลเล่แล้ว <laughs> นี่ค่ะ เราก็จะดึงออกนะ ดึงใบที่แก่ๆออกมาค่ะ แล้วเราก็จะให้เหลือเฉพาะใบสวยๆค่ะ ตัดแต่งเอา รากออกนิดนึงค่ะ เพื่อความสวยงามและน่ารักค่ะ แล้วก็ดึงออกนะคะ ต้นนี้จะต้นใหญ่กว่าเพื่อนนะ ค่ะ โอเคแล้ว โอเคหรือยัง นี่ค่ะ สวยแล้ว นี่ค่ะ กระถางที่4ที่เหลือนะคะ เราก็จะนำไปใส่กระถางอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เก็บไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำลงใส่กระถางเลยค่ะ ก็จะเจาะรู ให้ต้นของเขาสามารถลงได้นะ แล้วก็วางไว้ตรงกลางค่ะ ถ้าเราดูแล้วนะ ถ้า ยังต้นไม่สูงเท่าไหร่นะ เราก็ เพิ่มดินลงไปค่ะ พอให้ลำต้นของเขาโผล่ขึ้นมา จะได้สวยๆนะคะ เวลาที่เราวางขายหรือว่าถ่ายรูปลงในโซเชียลเนี่ยจะได้สวยๆค่ะ พี่แรมเห็นเขาก็ขายกันใน Facebook บ้างนะคะ ขายใน YouTube บ้าง แล้วก็ขายในเพจบ้างนะคะ ไลฟ์สดขายบ้างนะคะ นี่เขาจะราคาดีมากๆเลยนะ ต้นลิ้นมังกรเนี่ยเขาจะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศได้ดีค่ะ ต่อไปกระถางที่2ค่ะ กระถางที่2เราก็จะใส่ดินลงไป วางลิ้นมังกรของเราให้ตรงกลางตรงกระถางตรงกลางของกระถางพอดีค่ะ แล้วก็ใส่ดินลงไป ปกคลุมต้นลิ้นมังกร ให้เขายืนได้สง่า ผ่าเผย อันนี้จะเป็นไข่หอยทากนะคะ เดี๋ยวเราเก็บออกก่อนนะ ไข่หอยทากนี่เยอะมากเลย อันนี้เป็นตัวอันตรายสำหรับพืชมากเลยค่ะ หอยทากเนี่ยจะมากัดกิน ต้นไม้ของเราวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเสียหายไปเยอะเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมารดน้ำค่ะด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์ต่อพืชนะคะ เราก็จะผสมน้ำลงไป ให้น้ำกลายเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็นำมารด ต้น มังกรแคระของเราค่ะ ช่วยเร่งรากเร่งลำต้น ให้แข็งแรงบำรุงดินด้วยค่ะ และยังช่วยป้องกันมดแมลงได้ด้วยนะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเหม็นค่ะ ลดลงไปต้นละ1แก้วค่ะ ลงไปเลย ก็ทำให้ต้นลิ้นมังกรแคระของเรานะดูดีค่ะ แล้วก็มีราคาขึ้นค่ะ เมื่อกี้จากต้นที่โทรมๆนะ จากกระถางที่ไม่สวยแล้วก็มาจัดใส่กระถางใหม่ค่ะ ก็ทำให้สวยน่ารักดูดีมีราคาขึ้นค่ะ แล้วก็เลี้ยงไว้สักหน่อยให้รากของเขาติดนะคะ แล้วเราก็สามารถขายได้ราคาเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ฉีดน้ำบำรุงค่ะ ล้างใบให้เขาสวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ต้นลิ้นมังกรก็ได้กระถางใหม่แล้วนะคะ กระถางสวยน่ารักสดใสเลยค่ะ แต่ละต้นนะคะ ตอนนี้ก็ดูดีมากเลยค่ะ เราก็สามารถอัปเกรดราคาได้นะคะ จากต้นที่โทรมๆนะคะ เราก็นำมาปรับปรุงใหม่นะคะ ใส่กระถางใหม่ ใส่ดินใหม่นะคะ แล้วก็ดูแลใหม่นะคะ ใส่น้ำให้ปุ๋ยบำรุงค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็สามารถอัปเกรดราคาได้ค่ะ จากที่ต้นโทรมๆนะ สามารถทำให้เป็นราคาได้ค่ะ แล้วก็สามารถช่วยทำให้เรามีรายได้ด้วยนะคะ ข้อดีของต้นลิ้นมังกรแคระนะคะ ก็คือเป็นต้นไม้ฟอกอากาศค่ะ ตอนนี้ก็กำลังนิยมค่ะ หลายๆท่านก็กำลังหาซื้อกันอยู่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของพี่แรมมี่ LadyBanna มาตลอดค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ